การทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องตุ๊กตาคืนชีพ ชั้นอนุบาลปีที่ 1
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะ วิทยาศาสตร์เรื่องอากาศกันนะคะ แล้วก็คุณครูมีอะไรมาด้วยคะครูบี้ มีตุ๊กตาคืนชีพมาด้วยเด็กๆอยากทดลองไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทดลองแล้วไปทดลองกันเลยค่ะ
อากาศ อากาศ เป็นสสารชนิดหนึ่ง มีอยู่รอบตัวเราทุกแห่งหน มองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสได้ อากาศเป็นสิ่งจำเป็นในการหายใจของสิ่งมีชีวิต สมบัติของอากาศ 1. ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส 2. มีตัวตนและสัมผัสได้ 3. มีน้ำหนัก 4. ต้องการที่อยู่ 5. มีแรงกระทำต่อวัตถุทุกทิศทาง ความสำคัญและประโยชน์ของอากาศ 1. สิ่งมีชีวิตใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจ 2. พืชใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหาร 3. ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะ ไม่ให้ร้อนหรือเย็นจนเกินไป 4. ช่วยในการลุกไหม้ของเชื้อเพลิง 5. ทำให้เกิดลมและฝน นำพลังงานลมมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า และฝนที่ตกลงมาก็ช่วยในการทำเกษตรกรรมด้วยค่ะ 6. ช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีของดวงอาทิตย์ 7. ช่วยป้องกันอันตรายจากวัตถุนอกโลก เช่น อุกกาบาตที่จะตกมาสู่โลก ช่วยเผาไหม้ให้กลายเป็นอนุภาคเล็กๆ 8. ทำให้สิ่งของใช้งานได้ เมื่อเราเติมอากาศเข้าไปนะคะ เช่น ลูกโป่ง ลูกฟุตบอล 9. ช่วยในการขนส่งสินค้าไม่ให้ได้รับความเสียหาย เช่น ใช้ถุงลมกันกระแทกใส่ในกล่องพัสดุส่งสินค้า
เราจะไปดูอุปกรณ์ในการทดลองกันนะคะเด็กๆ ถุงพลาสติก แก้วพลาสติก หลอด สกอตเทป ปากกาเคมี และกรรไกรค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาทดลองไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ขั้นตอนที่1ให้เด็กๆนำแก้วน้ำนะคะมาเจาะรู ให้เท่ากับขนาดหลอดที่จะใส่เข้าไปนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะให้เด็กๆนำหลอดใส่เข้าไปในแก้วค่ะ ที่เราเจาะรูไว้แล้วนะคะแล้วก็นำสกอตเทป ไปติดไม่ให้ลมออกจากรูนะคะติดรอบๆเลยนะคะ ตอนต่อไปนะคะให้เด็กๆนำถุงพลาสติกนะคะมาวาดรูปค่ะเป็นตุ๊กตา นะคะ คุณครูจะวาดหูนะคะ หูแล้วก็วาดตาจมูกปากนะคะตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้กรรไกรนะคะเด็กๆต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะตัด ที่มีหูหิ้วออกนะคะ เมื่อเด็กๆตัดถุงหิ้วออกแล้วนะคะให้เด็กๆนำถุงครอบไปที่แก้วค่ะแล้วใช้สกอตเทปนะคะใส่ติดรอบๆไม่ให้ลมออกจากแก้วนะคะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ตุ๊กตาคืนชีพของเรานะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทำการทดลองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทดลองกันนะคะ โดยที่คุณครูจะเป่าลมเข้าไปนะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณครูจะค่อยๆเป่าลมเข้าไปในแก้วถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกก็จะค่อยๆพองขึ้น พองขึ้น พองขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปถ้าคุณครู ลอง ดูดลมออกจากแก้วและถุงพลาสติกจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ถุงพลาสติกจะค่อยๆยุบลง ยุบลง ยุบลงนั่นเองค่ะ จากการทดลองนี้เป็นการทดสอบแรงดันอากาศนั่นเองค่ะ เมื่อเราเป่าอากาศเข้าไปในถ้วยพลาสติกนะคะ จะเพิ่มแรงดันในถ้วยทำให้ถุงพลาสติกของเราเพิ่มพอง ออกมา ค่อยๆพองออกมานะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ เมื่อเราดูดอากาศในถ้วยพลาสติกนี้ทำให้แรงดันอากาศภายในลดลง ลมในถุงพลาสติกลดลงไปเรื่อยๆ แรงดันอากาศข้างนอกมีมากกว่าแรงดันอากาศภายในจึงทำให้ถุงพลาสติกของเรา ยุบเข้าไปนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ผลงานของเด็กๆเหมือนกับของคุณครูหรือเปล่า ถ้าเด็กๆทำได้แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานเข้ามาในไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆ และคุณครูชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย